ที่สน.ลุมพินีเช้าวันนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยกระเทยค่ะ ชั้นหนึ่งนี่ต้องแยกสอบชั้นหนึ่งจะเป็นกระเทยไทยนะคะ ชั้น2จะเป็นกระเทยฟิลิปปินส์ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไปเหตุการณ์จุดเริ่มต้นนะคะกระเทยไทยถูกรุมทำร้ายก็คือ20-6
20-6 นะฮะ
ค่ะ
หนักข้อมากแต่ว่าจับกุมคนร้ายเนี่ยได้2คน เรื่องของกระเทยไทย นะฮะ ไฟกับทางฝั่งของกระเทยฟิลิปปินส์
ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ในหนังนะฮะนี่คือเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่ม LGBTQ นะครับหรือที่เขาเรียกว่ากระเทยไทยกันเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับฝ่าวงล้อมนะฮะของตำรวจสน.ลุมพินีครับเพื่อเข้าไปทำร้ายร่างกายกระเทยฟิลิปปินส์ที่อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งครับอยู่ในซอยสุขุมวิท 11 ในระหว่างที่ตำรวจเองพยายามนำตัวกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับไปสอบปากคำที่สน.นะฮะคือเรียกได้ว่าเหตุการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมันชุลมุนกันนะครับเพราะว่าทางฝั่งของคนไทยเองเนี่ยนะฮะก็เรียกเป็นกระเทยไทยเนี่ยนะครับมาดักรออยู่ที่หน้าโรงแรมมีจำนวนผู้ชมครับเกือบ 2,000 คนนะ
ค่ะ
มาโดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่ค่ะ
คือมากันเองถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าไม่ค่อยจะพอใจเพราะว่ามีน้องกระเทยฝั่งไทยเนี่ยไปโดนฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะ คือรุมกระทืบ นะฮะคือเรียกว่ายับมาเลย
แล้วก็เอาคลิปไปโพสต์ลงโซเชียลด้วย
นั่นไงทวงคืนศักดิ์ศรีกระเทยไทยครับก็ไปกันแบบนี้คุณผู้ชมครับโดยชนวนเหตุของเรื่องนี้นะฮะมาจากที่เมื่อช่วงประมาณสัก 5:00 นครับของวันที่ 4 มีนาคมครับ เมื่อมีกระเทยไทยนะครับก็คือคุณวาย นะฮะคุณวายใส่เสื้อสีแดงนะเนี่ยฮะ
ที่ยืนอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ชุดแดงเนี่ยนะครับนั่นๆๆเห็นไหมโดดล้อมชี้หน้าชี้หน้าแล้วมองหน้าแบบนี้ชี้หน้าเผยอหน้าเข้าไปหานี่ชี้ที่ปากเห็นไหม ชี้หน้าเดินตามเดินตาม นี่นะอ่ะถลกแล้วถลกแล้วถลกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆถลกแล้วนี่
นี่
โอ้โหนี่ฮะ ทอดทำไมถลกทำไม เนี่ยนะครับ
คุณวายเองก็พยายามไม่ตอบโต้
ไม่ตอบโต้
พยายามเดินหนีด้วยบางจังหวะ
นี่ชูนิ้วกลางให้ชูนิ้วกลางให้
ค่ะ
ชูนิ้วกลางให้ก็ไม่มีนะเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ
ค่ะ คุณวายบอกว่าในคลิปอาจจะเห็นแค่ประมาณ 3-4 คนแต่จริงๆแล้วด้านหลังยังมีอีกหลายคนเป็น10คน
เนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ นั่นนั่น นั่น เนี่ยนะครับ คือมีการชี้หน้าด่ากันแถวแถวบริเวณถนนสุขุมวิทครับต่อมานะคุณผู้ชมครับตำรวจเองก็มาห้ามปรามนะครับแล้วก็นำทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปเจรจาที่โรงพักก็เหมือนกับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ คือมันเหมือนไม่มีอะไรแล้วแต่หลังจากนั้นครับปรากฏว่าทางฝั่งของกระเทยฟิลิปปินส์ครับได้พาพวกกว่า20 คนนะฮะไปดักรอคุณวายกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งโดยที่กลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์ครับได้มีการยั่วยุสารพัดอย่างเช่นเนี่ยแหละฮะ ชูนิ้วกลางใส่คุณวายทำท่าเหมือนจะชกหน้าเต้นยั่วยวนเยาะเย้ยแต่คุณวายก็ไม่ได้ตอบโต้นะครับแต่ว่ายิ้มให้ แต่จากนั้นผู้ชมครับปรากฏว่ากลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์ดูสิฮะผู้ชมครับนั่นนะฮะ ไปลุมตบคุณวายนะครับกับเพื่อนๆจนได้รับบาดเจ็บครับยังมีการชิงเงินของคุณวายไปด้วย จากนั้นนะครับกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์ก็ได้มีการนำเอาคลิปไปโพสต์ลงในกลุ่มอย่างที่พี่หมวยบอกเลยลักษณะเหมือนเป็นการเยาะเย้ยถากถางว่าเป็นยังไงละมึง เนี่ยนะฮะขึ้นคร่อมแล้วตบกันนัว
ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โห โดยทันทีที่คลิปดังกล่าวนะฮะถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลทำให้ทางฝั่งของพี่ๆน้องๆกลุ่มกระเทยไทย LGBTQ เนี่ยเขาไม่พอใจนะครับที่มันเหมือนกับเป็นการไปย่ำยีศักดิ์ศรีของพวกเขานะฮะ ได้มีการโพสต์นะครับว่าเดี๋ยวฉันจะไปหาทางฝั่งของกระเทยฟิลิปปินส์ที่พักอยู่ที่โรงแรมในซอยสุขุมวิท 11 จนกลายเป็นไวรัลนะครับเต็มหน้าโซเชียลไปหมดเลยเนี่ยฮะ
ค่ะ
นี่บอลลูนเห็นไหมฮะขอความร่วมมือด้วยค่ะ นี่นะฮะกระเทยฟิลิปปินส์มากันเยอะมากตั้งตัวเป็นแก๊งมาเฟียหยามกระเทยไทยเจ้าถิ่นล้อมลุยทำร้ายร่างกายนี่อ่ะมีอีกไหมเปิดไป
ขอความร่วมมือกระเทยทั่วสุขุมวิทรวมตัวกันเพื่อทวงคืนพื้นที่และความยุติธรรม
นี่อันนี้หยุดก่อนนะหยุดก่อนนะอันนี้หยุดก่อนนะ เห็นไหมฮะอันนี้
ค่ะ
แอมมี่เนี่ยนะครับก็ลงบอกว่า ฉันขอให้นางกอทุกคนช่วยไปซอยสุขุมวิท 11 กันด้วยนะคะเอาชื่อเสียงนางกอไทยกลับมานะคะ อย่าเก่งแต่ตีกันเองครั้งนี้คือควรรวมตัวกันนะคะ คืออันเนี้ยมันเป็นการแบบทำให้แบบว่า LGBTQ เขาแบบฮึกเหิมขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันก็จริงเพราะว่าเขาเคยมีข่าวว่าส่วนใหญ่ตีกันเองแต่อันเนี้ยมันต้องทวงคืนศักดิ์ศรีให้กับคนไทยเพราะว่าไปโดนทางฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยทางกอฟิลิปปินส์เนี่ย
ค่ะ
ตีเป็นวันกระเทยผ่านศึก
วันกระเทยกู้ชาติก็มี
ก็มีนะฮะซึ่งในจำนวนนี้มีเหล่ากอคนดังนะฮะอย่างเช่นปิงลี่เฟมัสครับเป็นทับหน้าเลยคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ
แล้วพอ
แล้วต่อมาปรากฏว่าตำรวจเองก็ได้มีการนำเอาฝั่งของ กอปินนั่นคือกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับออกมาจากโรงแรม2คนนะฮะ แล้วก็พยายามฝ่าด่านกระเทยไทยนะครับที่ดักรออยู่ปรากฏว่าตามภาพเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะคือขึ้นรถไปได้คนเดียวอะค่ะเดี๋ยวจะเห็นนะคะแล้วก็จะมีอีกคนนึงที่สวมฮู้ดก็ต้องวิ่งกลับเข้าไปที่โรงแรม
วู้ฮู้นี่เห็นไหมล่ะมีการตะโกนแบบนี้ให้กำลังใจกัน
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีคลิปที่กอไทยบุกเข้าไปที่โรงแรม
นี่ในโรงแรมมาแล้ว
ค่ะ
มาแล้วเอาสิเอาสิมึงทำเพื่อนกูใช่ไหมเอาสินี่ต้องโดน เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ
แล้วก็ยังมีคลิปตอนที่กอปีนลงมาเอาข้าวเปิดลิฟต์มาคิดว่าลิฟต์จะปิดทันนะคะแต่ว่าปรากฏว่าทางกอไทยรออยู่หน้าลิฟต์
นี่มาแล้วจ้ะ แล้วใส่กางเกงลายช้างไหมเห็นไหม
ค่ะ
มีกางเกงลายช้างเห็นไหมล่ะให้รู้ว่านี่กูคนไทยนะจ๊ะ
แล้วก็ถอดรองเท้าเลยอะค่ะพี่หนุ่ม
นี่ ตีท่านรองเท้าตีท่านรองเท้าตีนี่โอ้โหดิคุณผู้ชมครับแล้วดูนะคนจะหลุดตูดแล้วกางเกงเห็นไหมล่ะ
ค่ะ เสื้อดำก็คือกอปิน
จะดึงก็ดึงไม่ได้อีกพี่หมวยเพราะว่ามือไม่มีตกปกป้องอยู่แล้วนั่นเห็นไหม
ค่ะ กางเกงช้าง
นี่เอาแล้วเกงช้างถีบแล้วกางเกงช้างถีบ โอ้เห็นไหมคือให้เห็นแล้วใส่กางเกงช้างมา
ค่ะ
วันนี้คนไทย
นี่ไงถอดรองเท้าอีกแล้วค่ะ
ถอดอีกแล้ว เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ผมเหนื่อยจังเลย
ค่ะสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะกระเทยไทยเองก็ไม่ยอมออกจากพื้นที่นะคะแล้วก็ตะโกน get out get out
ความเป็น LGBTQ เพราะว่าย่ำยีเหลือเกินเหตุการณ์เมื่อคืนนี่ดูไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อคืน
บอกทางกระเทยปินนะคะ ตำรวจของสน.ลุมพินีก็ต้องพยายามขอความร่วมมือค่ะบอกไม่ให้กระเทยไทยเข้าไปทำร้ายร่างกาย
อันนี้ นี่มานะคะ นี่คือสาวๆผู้ประท้วงนะคะศักดิ์ศรีความเป็น LGBTQ ยายก้อยสวัสดีค่ะ
ทางกระเทยไทยก็รับปากค่ะว่าจะให้ความร่วมมือ
ทีนี้เขา ตีผิดนี่
สุดท้ายนะคะ ทางตำรวจสน.ลุมพินีนำตัวกระเทยฟิลิปปินส์เสื้อดำเมื่อกี้นี้ค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้จะเป็นจุดต้นเรื่องเลยที่มีการชูนิ้วใส่คุณวาย
นี่ไง
คนนี้ค่ะ
นี่ไงแล้วผู้ชมลองดูสิฮะที่ลุมล้อมอยู่นั่นนะ LGBTQ ของเราทั้งนั้นคนไทยทั้งนั้น
ค่ะ
คือบอกเลยว่าเขาทนไม่ได้จริงๆที่เห็นภาพแบบนั้น
แล้วพอเสื้อดำคนนี้ลงมาค่ะทุกคนก็คือรุมเข้าไปทำร้าย มีการปาขวดมีการตะโกนด่าทอนะคะ บางคนฝ่าวงล้อมตำรวจทิ้งตัวลงไปเลย
นี่ไง ลองดูภาพที่พี่ตำรวจนี่หน้าเบี้ยวเลยตำรวจนะเอาลองดูที่ภาพแรกที่เราเปิดเลย ตำรวจยกมือไหว้นะบอกขอเธอนะขอเธอนะ ขอเธอนะ นี่นี่นี่
เนี่ยค่ะ คนนี้คือคนต้นเรื่อง
นี่นี่ เซกู๊ดบายแล้ว
ค่ะ
คือเอาจริงๆเนี่ยคือผมมองเลยนะต่อให้ยกตำรวจมา3โรงพักยังเอาไม่อยู่เลย
ใช่
เอามา3โรงพักยังไม่อยู่เลยก็ดูสิ 2,000 คนน่ะ
ค่ะ แล้วแต่ละคนก็คือทุ่มสุดตัว ต้องการเรียกศักดิ์ศรีของกระเทยไทย
เนี่ยครับ
ช่วงเหตุการณ์เวลานี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเมื่อคืนนี้
อันนี้ตอนที่เอาตัวออกมานะ
ค่ะ
นี่ออกมาแล้ว
เนี่ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอามาแต่ว่าวิ่งออกได้ขึ้นรถได้แค่คนเดียว
นี่นะ นี่ดูพี่ตำรวจคนนี้ดูพี่ตำรวจคนนี้
ค่ะ
นี่ หมวกเมือกหันหมดแล้ว
ถูกจิกหมวก
พี่ตำรวจบอกอย่าทำค่อยอย่าทำค่อยเนี่ยแล้วผลักมันก็ไปแบบนี้
ค่ะแล้วก็ปีน
แล้วนี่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  คือเขาโกรธกันมาก
ค่ะ
นี่เอาละนั่นน่ะปีนไปละนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ ทุบเห็นไหมทุบทุบทุบไปเห็นไหมล่ะ นี่ หลังๆนี่โอ้โหคนไทยนี่ก็ต้องยอมรับอย่างนะว่า คือพวกเขาเนี่ยรักใคร่กันมาก
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยนะแต่ว่าพอเห็นว่าคนไทยด้วยกันเองเนี่ย
อืม
ถูกหยามถูกทำร้ายอย่างเช่นเรื่องของคุณหมอปายที่ไปถูกชายชาวสวิตก็คือเดวิดเนี่ยนะเตะเขาที่หลังอันนั้นก็คนไทยก็ออกมาปกป้องคุณหมอกันเยอะมาก
อืม อืม ค่ะ